วันนี้เรามากาญจนบุรี ตอแหลสุด
ไม่ใช่ แล้วเหมือนแบบตัวเหี้ยอะไรเอาแบบแอบมองดี
แอบว่าไงวะแอบว่าไงวะแอบว่าไงวะ
เต็มหรือยังน้ำเนี่ยพอหรือยังกูจะตักอย่างเดียวเลย
พอแล้วเอาให้ใครกินหน่อยพี่มาเยอะขนาดนั้นน่ะ นู่นไปแบ่งโต๊ะนู้นนู่น
อยากออกก็ช่วยเอาแก้วไปเลยไหมล่ะ
ๆนี่อยู่ไหนนี่อยู่ไหน
ฮะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดกาญจนบุรีเฮ้ย
เล่นคนเดียว
พี่ก็ตาย
โน้พูดโน้แหล่งใต้กับอาดิ ชวนดิชวนพูดดิ
สวัสดีค่ะ
เออแน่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 ลองพูดเลย
ได้ไม่ค่อยได้
กูว่าต้องเล่นอย่างนี้
มาโตที่นี่อ่ะ
โตนู่น
พูดภาษาใต้ดิ
อ๋อมาโตเนี้ย
มันเข้าเนื้อมากเลยค่ะ
มันเป็นไงมันเป็นไงต่อดิมันเป็นไง
กล้า มันเข้าเนื้อมากเลยค่ะ
มันเข้าเนื้อ
พี่มิวต้องชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องชิมไหมคะ แล้วก็หอมแก้มกันมาแล้วเอาโกงนี่ยังไม่ได้กินเลยมิวต้องถ่ายไหนกระดูกอ่อนอ่ะ
อันนี้กินอะไรอ่ะ
ฉันไม่อยากกินอันนี้
ไม่อันนี้กินอะไรข้าวต้มเหรอ
จ้าข้าวต้ม สวยๆคนสวยเขากินกัน ไหนพริกอะ
อ๋อกินแบบพระ
พระไหน
แบบรวมไม่ได้นี้เลยอย่างเงี้ย
เออใช่ผักปักทีเดียว
ไม่เห็น นี่ชั้นอะไร
ชั้น ไหลคืนรัง แก๊งเดียวกัน
มาด้วยกันใช่ไหม
มาด้วยกัน
มาด้วยกันไม่บอก
นี่ชื่อจิมไอ้นู่นชื่อจิม
อะไรชื่อจิม
เออไปนู่น
กลับมาได้หรือเปล่า
เพื่อนกัน สีผึก เอาจะไปตรงนู้นไหมไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนหน่อยดิ say hello เพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยแนนแนน
ไปชั้นอะไร
ชั้น 7
แน่ใจนะขออีกรอบนึง
ชั้น 7มันถึงเป็นสีนั้นอ่ะชั้นไพ่เหรอ
ใส่คอลีนลงไปไง
เฮ้ยใจเย็น ยังไม่ถึงชั้น5 สภาพ ผมเริ่มมีน้ำ
อ้าวอีกสองชั้นเอง
โอ้โห
เนี่ยจะเดินแบบไม่เว้นวรรคแล้วนะเราจะขึ้นไปถึงชั้น 7เลย
นี่ฮะจริงจัง จะไปชั้นไหนนะ ขออีกทีนึง
ชั้น 7
อีกทีนึง
ทุกคนไม่ไหวแล้ว
ไม่มีชื่อชั้นนะพี่มิวน่ะ
อ้าว ตั้งให้หน่อยตั้งให้หน่อย
ทำไงอ่ะ ชั้นอะไรดิ
ไม่รู้
ฉันรักฉันรักฉันรักเธอดีไหม นี่ลงมาเหมือนกับเล่นน้ำตกมาแล้วแต่เปล่าเหงื่อ
โอ้ยเหนื่อยมาก
เหงื่อ
เห็นตัวเปียกๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ
เหงื่อไม่ใช่น้ำตกไม่ได้เล่นเลย
มา ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ชั้น เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก เรากะจะมาว่ายน้ำแต่ระวัง โอ้โหทุกคนดูน้ำตกเร็ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วชั้น7สวยมากคนเยอะมากแต่นี่มาคนเดียวทั้งแก๊ง พี่ปุ่งกับกิ๊กมาไม่ถึง
ชั้นอะไรเนี่ยชั้นอะไรนะ
อ่อนนะ อ่อนนะชั้น7อ่อนมากพี่ปุ่งกิ๊กไม่ไหว
ชั้นอะไรนะ
อย่าลงชั้น7ไง นี่ไง3 บวก 2เป็น5ใช่ไหมเรา2ขาเป็น7ไง
ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำฉันไรให้มองเห็นแก่
สรุปนะคะ ไม่ถึงชั้น7ค่ะถึงแค่ชั้น5และที่สำคัญคือมาโผล่โชว์ดีซีค่ะ
มึงไม่ถึงชั้น7มึงมาโผล่โชว์ที่ซี
<laughs> ใช่
ไกลจาก
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะไปแล้วค่ะพบกันทริปหน้าบ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
เพื่อนด้านซ้ายและขวาหมดแกโอ้ย ไม่ไหวโดน
เดี๋ยวนะ
พี่มิวได้หอมแก้มเมื่อด้านขวา ยังไม่ได้กินเลย
ทำไม
ง่วง
ทำไม หน้าเป็นสีอะไร
สีเขียว
หน้าเป็นสีอะไร
ไม่ไหวแล้วพี่มิวสวัสดีค่ะ
ฝันดีฝันดี ดูคนอื่นเขายังดูดิ
เอาที่พี่มิวบอกที่ว่าแปะเนี่ย